Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ และคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ได้นำเรื่องราวในหนังสือนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ และใน EP ที่ 32 นี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวิ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องราวในการวิ่งของคุณหมีจิรณรงค์วงศ์สุนทรนะครับ หนังสือเล่มที่มีชื่อว่า A Year of Marathon 1 ปีมี 42.195 กิโลเมตร เป็นหนังสือที่จัดพิมพ์มาแล้วตั้งแต่ปี 2558 นะครับ พิมพ์ครั้งแรก และปัจจุบันนี้หนังสือเล่มนี้ก็ยังให้แรงบันดาลใจกับเราเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะหยิบยกประเด็น เส้นทางสู่ 42.195 กิโลเมตรนะครับว่า ถ้าใครที่ไม่ได้วิ่งเพื่อออกกำลังกายแล้วนะครับ มีเป้าหมายที่ มากกว่านั้นนะครับ เพื่อที่จะ challenge ตัวเอง ไปเป็นระยะมาราธอน เราจะทำยังไงบ้างนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นเพื่อนๆใน Facebook ที่เป็นเพื่อนกันนะครับ โพสต์ว่า สมัยก่อนนั้นเคยไปวิ่งด้วยกันนะครับระยะมาราธอน ทีนี้ปีนี้เหลือเขาคนเดียวที่อยู่ในสนาม <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้สมัครไปวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ ปีนี้ มันก็ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะกลับมาวิ่งมาราธอนอีกนะครับ ปีที่แล้วเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะวิ่งตลอดทั้งปีเนี่ยวิ่งให้ได้ระยะสะสม 2,566 กิโลเมตรนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วก็มีสิ่งต่างๆ ให้ได้ทำมากมายเลยนะครับ ก็เลย ไม่ได้ออกไปวิ่ง ก็วิ่งได้ประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับสำหรับเป้าหมายของปีที่แล้วนะครับ ในปีนี้ก็เลยเห็นเพื่อนโพสต์มาแบบนี้ก็เลยคิดว่าหรือว่าเราจะกลับมา วิ่งมาราธอนดีนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะกลับมาอยู่นะครับ เพราะว่า เรียกว่า ในหัวใจเราก็ยังมีการวิ่งอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะทิ้งไปนะครับ และหนังสือที่เรามักจะนึกถึงเวลาที่เราอยากจะกลับมาวิ่งอีกนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ A Year of Marathon นะครับ ของคุณหมีจิรณรงค์วงศ์สุนทรนะครับ อีกเล่มก็จะเป็นหนังสือของ คุณนิ้วกลมนะครับ คุณนิ้วกลมก็นี่ก็นักวิ่งตัวยงเลยนะครับนี่วิ่งไปจนถึง จากเริ่มต้นไป สู่ถึง100กิโลเมตรที่ฮ่องกงเลยนะครับ เป็นการวิ่งเทรลด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สุดยอดมากๆเลยนะครับ และอะไรที่ทำให้ บุคคลเหล่านี้นะครับ คนต่างๆเหล่านี้สามารถ ที่จะไป วิ่งได้ไกลขนาดนั้นนะครับ เป็นการแข่งขันที่เรียกว่า โหดมากก็ว่าได้นะครับ จากเคยวิ่งแค่ฟันรัน ก้าวไปสู่ มินิมาราธอนก้าวไปสู่ฮาฟมาราธอนแล้วก็ก้าวไปสู่มาราธอน หรือไปไกลกว่ามาราธอนก็เป็นการวิ่งเทรลนะครับ ultra trail เลยก็ว่าได้ คือ 100 กิโลเมตร สิ่งไหนกันที่ทำให้บุคคลเหล่านี้นะครับ มีแรงผลักดันแล้วก็สามารถ ออกไปวิ่งให้มันได้ ไกลขนาดนั้นครับ เส้นทางสู่มาราธอนของแต่ละคนนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับในหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นเส้นทางสู่มาราธอนของคุณหมีจิรณรงค์วงศ์สุนทร คุณหมีจิรณรงค์นะครับ ก็ออกวิ่งด้วยเพราะเห็นว่าตัวเองนั้นอยากลดน้ำหนักนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระดับน้ำตาลในเลือด ความดันและไขมันเพิ่มขึ้น จึงได้เริ่มออกวิ่งนั่นเองครับ เพื่อเป็นการที่รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อตัวเลขต่างๆที่ จากผลการตรวจสุขภาพร่างกายนี้จะได้ลดลงนะครับ นี่คือประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นสู่เส้นทางมาราธอนของคุณหมีจิรณรงค์ครับ จะเรียกได้ว่าคุณหมีนั้นมีเป้าหมาย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยไม่ใช่ว่า อยากจะไปมาราธอนเลยนะครับ เป้าหมายของคุณหมีตอนแรกก็เป็นเพียงแค่ อยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โดยประสบการณ์ส่วนตัวการวิ่งของคุณหมีจิรณรงค์นะครับ ก็มีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อย่างเช่นวิ่งกับแม่ตอนเช้า วิ่งเพื่อสอบเข้าโรงเรียนที่เด่นเรื่องกีฬานะครับ ทีนี้พอที่เข้าไปสู่โรงเรียนแล้วนะครับ คุณหมีไม่ได้เด่นในเรื่องกีฬาอื่นๆเลยนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มใดๆนะครับ ก็คือ เป็นการเรื่องวิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งหรือว่าจะเป็นการประสบการณ์ที่วิ่งเพื่อคัดรอดอนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ห่างหายจากเรื่องการวิ่งไปนานนะครับ จนถึง ได้ทำงานนะครับ ก็หันกลับมาวิ่ง และ อย่างที่เล่าไปนะครับ ก็เพื่อเป้าหมายสุขภาพที่ดี แล้วก็เพื่อลด ความอ้วน ลดน้ำหนัก ลด ตัวเลขที่น้ำตาลในเลือด ความดันไขมัน ในใบตรวจสุขภาพลงนั่นเองครับ นอกจากเรื่องการลดน้ำหนักแล้วนะครับ คุณหมีก็ยังมีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการวิ่งนะครับ ก็คือ การวิ่งยังไงให้ต่อเนื่อง นี่ คือเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ ก็คือ คุณหมีตั้งคำถามกับตัวเองว่าวิ่งอย่างไรให้รู้สึกอยากวิ่งตลอดไป นี่คือความ ต้องการจริงๆของคุณหมีนะครับ เส้นทางนี้มันก็ค่อยเริ่มขยับเข้ามา สู่ การที่เราได้ไปวิ่งเป็นประจำนั่นเองนะครับ จากวิ่งเพื่อสุขภาพ แล้วก็เป้าหมายถัดมาก็เป็นการที่จะ อยากวิ่งให้รู้สึกว่าอยากวิ่งตลอดไป เป้าหมายเริ่มขยับไปเรื่อยๆนั่นเองครับ สิ่งต่างๆที่คุณหมีตั้งใจนะครับ ก็ทำให้ ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวนะครับ นั่นก็คือเริ่มจากระยะฟันรันก่อนนะครับ ก็คือ 5 กิโลเมตร หลังจากนั้นก็ไประยะ 10 กิโลเมตร มินิมาราธอนนะครับ มีเรื่องราวหนึ่งที่ก่อนที่จะไปถึงมินิมาราธอนนะครับ ก็คือ เพื่อนคุณหมีคุณเอี่ยวนะครับ ก็ ฝึกซ้อมวิ่งนะครับ จนถึง 10 กิโลเมตร ความรู้สึกของคุณหมีก็คือ อยากไปแตะคำว่ามินิมาราธอนบ้างนะครับ ก็เลยฝึกร่างกายฝึกซ้อมตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าเราเพิ่มระยะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่อง แรงบันดาลใจ จากคนรอบตัวนะครับ คุณหมีมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เคซังนะครับ เคซังเป็นนักวิ่งญี่ปุ่น นักวิ่งเท้าเปล่านะครับ ก็มีความฝันว่า อยากจะไปวิ่งข้ามอเมริกานะครับ ภายในเวลา 80 วัน แล้วสิ่งที่เคซังทำก็คือ การ วิ่ง ระยะมาราธอนทุกๆวันนะครับ เพราะว่าการวิ่งข้ามอเมริกาภายในเวลา 80 วันนั้น ต้องวิ่งเฉลี่ยวันละ 70 กิโลเมตร นั่นก็คือ โอ้เกือบถึง 2 มาราธอนเลยนะครับ นี่ก็คือ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณหมีได้เหมือนกันนะครับ ก็คือความฝันของคนอื่น พอเปรียบเทียบกับ เป้าหมายของตัวเองแล้วดูเล็กไปเลยนะครับ ทีนี้ แต่มันก็สร้างสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งก็คือ ทำให้ความฝันของคุณหมีนั้น ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ พอวิ่งระยะ fun run กับระยะ มินิมาราธอนจนชินแล้วนะครับ การที่จะก้าวไปสู่ระยะที่มากขึ้นกว่าเดิมก็คือ half marathon นะครับ คุณหมีบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะทำลายขีดจำกัดของตัวเอง และก็อยากลองวิ่งในระยะที่ไกลขึ้นนั่นก็คือ half marathon นะครับ ก็ได้โค้ชนะครับ จาก Nike นะครับ Nike App นี่แหละแอปพลิเคชัน Nike เพียงแค่เราบอกไปว่าเราจะวิ่งระยะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตารางวิ่งให้ทันทีนะครับ อันนี้ ทำให้คุณหมีก็ได้ฝึกซ้อม ในรูปแบบที่ หนักขึ้นนะครับ มีการฝึกซ้อม แบบใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น Fartlek Interval LSD นะครับ พวกนี้ นะครับ ก็คือ Fartlek กับ Interval นี่ก็คือการวิ่งระยะสั้นๆ แต่ใช้สปีดที่เร็วมากในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ ส่วน LSD นะครับก็คือ Long Slow Distance นะครับ ก็คือเป็นการวิ่งระยะยาว แต่ใช้ความเร็วที่เรารู้สึกสบายไม่เร็วมากนะครับ อันนี้ก็เป็น คำศัพท์เกี่ยวกับการวิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ คุณหมีก็ได้เรียนรู้ที่จะออกวิ่งในระยะ Half Marathon นะครับ และจุดที่ทำให้คุณหมีนะครับ อยากที่จะวิ่งมาราธอนนะครับ ก็คือ รุ่นน้องของเขานั่นเองนะครับ รุ่นน้องที่มีเป้าหมายว่าอยากจะไปวิ่งมาราธอนนะครับ และในงานวิ่ง 21 กิโลเมตรนะครับ ของคุณหมี ก็ได้ เรียกว่าได้ไปวิ่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ รุ่นน้องคนนี้ก็บอกว่า จะหลังจากวิ่งเสร็จแล้วนี่ก็จะวิ่งต่อ เพื่อที่จะซ้อมไปวิ่งมาราธอนนะครับ ก็ได้สมัครที่โอซาก้ามาราธอนเอาไว้นะครับ แต่การวิ่งมาราธอนนะครับ ก็ต้องวิ่งให้ถึง 35 กิโลเมตร นะครับ ในระยะซ้อมอย่างน้อยก็ 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ เพื่อมั่นใจว่าเราจะสามารถ วิ่งจบได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ การวิ่งในครั้งนี้ก็ทำให้ คุณหมีมีความรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากจะ วิ่งมาราธอนนะครับ และสุดท้ายนะครับ การ พัฒนาเป้าหมายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าการมีแรงบันดาลใจ มีหัวใจที่มั่นคงในการวิ่งนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ทำให้ไปสู่มาราธอนได้นะครับ คุณหมี จิรณรงค์ วงศ์สุนทร ก็ไปสู่มาราธอนที่โตเกียวมาราธอนครับ ก็ขอ สรุปสั้นๆนะครับ ได้ว่าการที่เราจะไปสู่เป้าหมายของเราได้นะครับ บางที เราก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เพียงแค่เราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราชอบ หรือว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำอยู่นะครับ พอเราทำได้แบบว่า สำเร็จแล้วหรือว่าทำได้จนเป็น นิสัยแล้วทำจนเป็นแบบว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราแล้วนะครับ การที่เราจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราพัฒนามากขึ้นนั่นเองนะครับ ใคร ที่จะไปสู่มาราธอนนะครับ เส้นทางสู่มาราธอน ก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูได้นะครับ ผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ได้จริงๆนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นวิ่งใหม่ หรือว่าผู้ที่วิ่งมาแล้วแล้วก็เก่งมากแล้วนะครับ ก็อยากจะไปมาราธอนอะไรประมาณนี้ ก็ ถือว่าให้แรงบันดาลใจได้ดีมากเลยทีเดียวครับ ครับ สำหรับ EP ที่ 32 นี้ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ ก็ไม่ได้ ลงพอดแคสต์เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีเส้นทาง ที่ไปสู่มาราธอนของตัวเองนะครับ 42.195 กิโลเมตรสำหรับผู้ที่ชอบวิ่ง ครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ